ในปี สองพันสิบสอง นักวิทยาศาสตร์ของนิวซีแลนด์ค้นพบสิ่งประหลาดกลางมหาสมุทรแปซิฟิก เกาะขนาดใหญ่ปรากฏอยู่ในภาพถ่ายดาวเทียมของ Google Earth แต่เมื่อเรือสำรวจเดินทางไปถึงตำแหน่งนั้น พวกเขากลับพบเพียงผืนน้ำว่างเปล่า ไม่มีเกาะ ไม่มีแนวปะการัง ไม่มีอะไรเลย เหมือนมันไม่เคยมีอยู่จริง เกาะแห่งนี้ถูกระบุชื่อบนแผนที่เก่าๆ ว่า Sandy Island และเคยปรากฏในบันทึกของนักเดินเรือ เมื่อหลายร้อยปีก่อน แต่ข้อมูลทุกอย่างกลับขัดแย้งกัน บางแผนที่ระบุขนาดใหญ่ เท่าเมือง แต่บางแผนที่กลับไม่มีชื่อเลย แม้จะส่งเรือและโดรนไปสำรวจหลายครั้ง ก็ยังไม่พบร่องรอยแม้แต่น้อย ทั้งที่ระบบดาวเทียมยังคงบันทึกเงาของมันไว้ราวกับเกาะนั้น ยังคงหายใจอยู่ในอีกมิติหนึ่ง นักภูมิศาสตร์บางคน เชื่อว่ามันอาจเป็นเพียงภาพลวงตาทางข้อมูล หรือความผิดพลาดของคลื่นเรดาร์ แต่หลายคนกลับเชื่อว่า เกาะผีแห่งนี้อาจเป็นสิ่งที่อยู่ระหว่างโลกจริง กับโลกที่ซ้อนทับกัน ปรากฏเมื่อเวลาและพลังงานในอวกาศบรรจบพอดี และหายไปในพริบตา เมื่อโลกไม่ต้องการให้มนุษย์เห็นมันอีกต่อไป